หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง นี่สิเล่น ROV แรงบ่นี่แรงบ่นี่
แรง
โอเคมึงเจ้าสังเกตเบิ่งชื่อข่อยดีๆเด้อ สังเกตชื่อข่อยดีๆเด้อ อ่าน ไผบ่กด อยากเล่นเมด เนี่ย บักซีโนแวกบักซีโนแวก มึงญาติเมดกูเฮ็ดหยัง เออว่ะแครี่ก็ได้ว่ะ
เขาเล่นยี่นา
แครี่ก็ได้ตัวอย่างงั้นว่ามีไปเล่นแครี่ก็เล่นติล่ะเล่นไวโอเลตดีกว่า เว้ยมันเอา สิเล่นหยังก็ญาติซุอันซุแนวนะสู ก็เล่นนี่ไว้เด้อมึงเด้อกิ่งยิ่งกิ่งยิ่งอะไรนี่
เอาเมื่อจังไรไว้โอที่เฮา
เอานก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 ไปละกูไปเออถือกี้นี่เอาอีกแล้ว มึงจงได้จักตัวละกูก้อนตายสมน่ะ เออ แครี่มัน เอออีมีน่ะ อีมีน่ะอีมีอีมีน่ะอีมีน่ะตีมันสิโอ้ เบื่อเบื่อสกิลอีเทลว่ะยิ่งทั่วทีบ อ๋อบักกันนี่ล่วงอ้ายล่วงอ้าย มันล่วงอ้ายเห็นบ่น่ะ เออผู้ใดใดนั่น มาแม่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 อยากตายดิเอามาแม่ มาทีละมาทีละ มาทีละมึงยิงไก่ซ้ำกูบ่ล่ะหัวเออ ได้ ตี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 แตกนะแตกนะแตกนะเด้อแฟด มาดิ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 แตกสือกลาดว่ะ ตายด้วยนะ ดันป้อมดีกว่า ตีป้อมคอยสิตีป้อมคอยสิตีป้อมคอยสิตีป้อมกันยังดี นี่สาตันไปหนึ่งเทีย สาตันไปหนึ่งเทียกูว่าแตก <laughs> ไวไวไว แล่นอาจจะไปละบ่เบิ่งทรงทั้งเทิงคือสิ
สามตัว
คือตีตีตีคีบตีคีบตีคีบ ตีคีบ กำลังไปกำลังไป
นี่ ตามไป
นี่กูลาไปดิ นี่เดี๋ยวไม่คิวไปดิ แล้วมาทีนี้มังกรจะฟาดหางสักหน่อย เจ็บตึก เออ เอาเร็ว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 มันจะฟาดหางอีกแล้วมันจะฟาดหางแล้วเตรียมตัว บิน อ้าวมาหมดเลยเออกูบ่ล็อกเป้าไผเลยเออเออบ่ตายกูบ่ตายแค่รีบ่ตายแค่รีบ่ตายแค่รีบ่ตาย
อยู่ในดงเขาไป กลางดง
ยิงไปกะยิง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 
กลับบ้าน
บ่กลับกลับดอก เอ้ยเดฟแฟนมา มาดิ มาแม่มาแม่ มาแม่ถอยก่อน
สโลว์
ถอยกันถอยกัน รู้สึกว่าซิวนั่นกูว่าแล้วว่าแล้วต้องซิวมา ตาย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 มาแม่มาแม่ มาดีล่ะ มาดีล่ะ มาตีล่ะ มาตีล่ะ คุ้มกันข่อยนะเด้อ กลางเป็นไดวะเฮ้ยไปตรวจป้อมกลางกัน โอ้ยต้อง
ปลาเขาเกิด
โอ้ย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 กลับยังถอยยังเดียวกูถอยยังเดียวกูเรียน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 ยังเดียว เออหลอดมาเลยเนี่ยวะหลอดมาเลยเนี่ยโอ้ยมันมหาเทพอันนี้มันมหาเทพชัดๆเอายาไปเอาเลือดไปเอาเลือดไป แม่มาเด็กเนี่ยพี่กลาง
อยู่ในดงเหรอ
ร้อยปอมเลยร้อยปอมเลยเนี่ย ไม่เอากลางซอยไม่เอาบึ้งกลางหรอกโอ้เดี๋ยวเออเที่ยงบ่ เฮียงบ่เฮียงบ่เฮียงบ่อุ้ยอย่าเปิดอันตีซะก่อนเออเจ็บตัววะ
อะไรมานั่นไปเด็ก
บักซิวเด้อมึงเด้อมึงชัดดาวกูอีกหยัง
มันก็เป็นไรผม
สู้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  ท่าละเข้าไปท่าละ ท่าละสู้มันท่าละ ท่าละเอามันท่าละเอาอีกเอาอีกท่าละบักเดอะแฟนมาท่าละนำเดอะแฟนเลย เอ้ยถอยเด้อถอยเด้อน่ะซัพพอร์ตซัพพอร์ตนี้เลยกลับบ้านวาบกลับบ้านเลยสู้ไว้อยู่น่ะสู้ไว้อยู่กลับบ้านบอกว่ากลับบ้าน ไปไปไปต่อเลยท่าละท่าละเอามันเอามันนำหีดมันนำหีดมัน นำหีดมัน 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 เกี้ยคลิปเกี้ยคลิปขวา เกี้ยคลิปขวา เกี้ยคลิปหลัง ดันป้อมกลางได้ปะ
ยังไว้
เฮ้ยบักเลียดมันดันป้อมกลางอยู่ปะแก้วเลยแก้ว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 แตกไปดิเอ้าเดอะแฟนมาอีกแล้วอู้เดอะแฟนกดเกียร์เลยเหรอ
แม่ดัน
แลดกูแตกในคอมโบชุดเดียว สวย สวย สวยจริงๆลมแรงแรง อย่ามาเนี้ยน้องเฮียงน้องเขียมหัวเขาเกี่ยวยังกัน เอ้ยเอาปอมเอาปอนบุ้มเอาปอนอีกแล้วโอ้ยลิ้นเป็นยังไงพันกันบุมบัมอยู่ ไม่เป็นไรไม่มีคลิปก็ไม่เป็นไรก็ตีป้อมเองก็ได้ตัว ดูเลือดป้อมได้ปะ
บ่ได้บ่ได้
ตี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  แม่มาแล้วแม่มาแล้วลูก อีกนัดเดียว มาดิมาดิล่ะมาดิล่ะดูเลือดนะ นำค่ะนำค่ะนำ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 ยิงผู้ใดก็ยิงยิงไผก็ยิงเอ้ยขากูใดก็ขายิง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 เอาแม่เอาแม่เอาแม่อันตีแม่งละ โอ้เจ็บ โอ้ย สูกับบ่กันกูนะสู ใส่ล่ะ ทั้งแทงทั้งนั้นแลนนี้ออกเบิดจะแม่นย่านแครี่คักเนาะจะแม่นย่านแครี่บ่ตายเนาะสู
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
เอาลงไปแพ้ได้น่ะแพ้ได้น่ะแพ้เลียนบ่เขาถวยถ้าลากูบ่แตกว่ะคงกับพันอีหลีเขาถ้าลาเขาหาซิวเลยน้ำมันโดซักโดซักมันเปิดหิวเปิดหิวเปิดหิวเบิดละติอีอันอีบัดกับบ่เบิ่งเลียดจากขวางนะสู่อย่างเดียวถอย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 เลยถอยถอย
นี่มังกรเขา
มังกรเรียนวัตมา
ดากดาก
มังกรขี่เต่า <laughs> มังกรขี่เต่า
ดากตัวมันมังกร
ดากนั่นล่ะดากก็ได้ตัว
มันเป็นงูเห่า
ดากขี่เต่า มันเป็นงูเห่าเด้งูเห่าบ้านใดมีมือนี่
เริ่มแรกมันเป็นงูเห่า
งูเห่ามีเขา ว่ายังไงว่ายังไงไม่ตีป้อมกันเลย ถาผู้ใด กลับมาเถอะ กลับมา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  กลับมากลับมาเกิดแล้ว
ไปหาลุง
เขาเกิดแล้วเขาเกิดแล้ว ตีมันเข้าทำไมแทงแม่ ถ่าอีหยังล่ะเฮ้ย ถ่าหยัง ถ่ามันขายดิ นำมันนำมันเออเออจังสันละเอาแค่รีมัน อุ้ยไปหลวงแค่รีป่ะ ซิ่วตายไปบ่ มันจะเอาไว้มันจะเอาไว้ โอ้ยมันเอาไว้มันจะเอาไว้กูว่าแล้วมึงนี่ อย่าประพฤติหมอ นำไปหนีถือไปบ่ถือจักคน ดึกไปอีก เอาแค่รีมัน แตกนะเดี๋ยวซ้ำสอง เออเอาปอมดีกว่า เข้าทำไมตีปอมทำไมตีปอมไอ้ตีอยู่ <laughs> ชนะบ่ล่ะ ชนะบ่ล่ะ มันหลุนกันบ่ได้MVP มันต้องแค่รีเดียวมันต้องเที่ยวอนาถอยู่แล้วล่ะ เที่ยวอนาถ
แม่มันต้องเที่ยวอันนายินเลยมัน
แม่นบ่วะ
รอ
โอ้ยถ้าล่ะพอสั่นว่า
มาจะมา
งี้
เอามา
มันก็ดู มันก็ดูมันก็ดู
ความมันความมัน
ฆ่าสองตายสองซอยเก่าตัวเสือกได้ไหมเนี่ย
ตายตอนไหนก็มึงเลยในที่มา
อะไร
อะไรตอนนี้หิวละ
ซอยหน่อยติโอเคโอเค
สาวบัตร
เจอกันไม่คลิปหน้าแล้วกัน
นะไอเปลี่ยน
เจอกันไม่คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ subscribe ทุย
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์